กรณีที่เราทำงานพลาดนะครับ แล้วเราต้องการจะย้อนกลับนะครับ Photoshop จะใช้ ปุ่มนะครับคีย์ลัดในการกด Ctrl Z นะครับ ย้อนไปนะครับ ซึ่ง มันสามารถย้อนได้หลายขั้นตอนมากนะครับ โดยปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 20 นะครับ 20 ครั้งนะครับ เราสามารถจะย้อนจาก Panel History นี่ก็ได้นะครับ อย่างเช่น คลิกไปยังตำแหน่งที่ต้องการจะย้อนได้เลยนะครับ หรือนะครับเราอยากจะให้ มันย้อนเพิ่มลดได้มากเกินกว่า 20 ครั้งก็ได้นะครับ โดยการ ให้กด Ctrl K บนคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อไปยังหน้าต่าง Preference นะครับ แล้วก็ไปที่ Performance นะครับ ตรง History State ตรงนี้เราสามารถ กำหนดค่าตรงนี้มากถึง 1,000 ครั้งนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้อยู่ที่ประมาณสัก 20 น่าจะโอเคแล้วนะ เพราะว่า ยิ่งเยอะหน่วยความจำมันก็จะมีผลกับ หน่วยความจำของโปรแกรมด้วยนะครับ มันก็จะหน่วงหน่อยนะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดโอเค ทีนี้มาดูวิธีการบันทึกไฟล์ภาพนะครับ สมมติว่าผมต้องการบันทึกไฟล์ตรงนี้เนี่ยนะครับให้เก็บ layer ไว้ด้วยนะครับ ก็ เป็นการบันทึก นะครับวิธีการก็คือไปที่เมนูไฟล์ Save As แล้วก็ถ้าต้องการบันทึกลงเครื่องนะครับ ก็เซฟตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าต้องการบันทึกไปที่ Document Cloud นะครับ ก็ให้คลิกทางนี้นะครับ รูปแบบแบบเดียวกันนะครับ ก็คือ ตัวอย่างจากนี้แล้วกันนะครับ Save on your computer นะครับ คลิกนะครับ จากนั้นเลือกที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะจัดเก็บนะครับ ตั้งชื่อไฟล์ เลือกนามสกุลที่ต้องการนะครับ ถ้าต้องการให้กลับมาแก้ไขได้ แนะนำให้เป็น PSD นะครับ ส่วนถ้าต้องการให้ที่จะโพสต์ หรือจะส่งต่อไปยังเมล เพื่อ โชว์แค่ภาพนะครับ ก็ให้บันทึกเป็น JPEG ก็จะได้ไฟล์ที่เล็กลงนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Save ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันจะมีไฟล์เก่าอยู่นะ ไม่ถามว่าให้แทนที่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ถ้าต้องการก็กด yes ไปนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็กด no นะครับ เท่านี้นะครับ